สวัสดีค่ะ สวัสดีวันหยุดวันแม่นะคะ 12 สิงหา 2565 นะคะ วันนี้ก็พามาชมน้องแนนซี่บ้านเรา อันนี้ใบล่าสุด รู้สึกว่าจะสวย สวยที่สุดแล้วค่ะ สวยเส้นเขาสวยมากเลยค่ะ ก็เลยอยากพามาชม สวย สวยบรรยายไม่ถูกเลย แต่อยากให้เห็นเองค่ะ เขาจะเป็นเส้นเนาะ เส้นใบริ้วๆออกมาขาวๆ จุดตรงกลางจะเป็นสีชมพู ชมพูละเลื่อ แต่ใบนี้จะพิเศษจะไม่ค่อยขาวค่ะ คือเหมือนถอดขึ้นมาใหม่จะเป็นออก เหลืองเหลืองเหลืองนวลนวลสวยมาก ใบเขาจะเป็น ไม่เรียวมากเนาะ ออกจากกลมกลม กลมกลม ที่บ้านก็มีลายไว้ลาวาค่ะ แต่ว่าลายยังไม่ออกไว้ลาวา อยากเอามาดูเปรียบเทียบกันเหมือนกัน ก็เลยพามาชมน้องแนนซี่ก่อน แนนซี่ต้นนี้ได้มาในราคา ต้นละ500 บาทนะคะ ตอนนั้น ต้นเล็กๆ สวยมาก ตอนนี้โตแล้ว มีลูก ตอนนี้ในสวนเราก็จะมีลูกออกมา4ต้น 5ต้นแล้วค่ะ อันนี้ปล่อยให้เขาอยู่อย่างนี้แหละ เป็นลูก โดยที่ไม่แยกเลย เขาก็ลงพื้นแล้วเขาก็จะ เขาเรียกว่าอะไร แทงไหลออกมา แทงไหลออกมา 2ต้นแรกแยกไปแล้วค่ะ นี่สองไหลนี้ไม่แยกปล่อยไว้เลย เขาก็ เริ่มจะมีลายขึ้นมาแล้ว แต่ต้นแม่เขานี่ สวยค่ะ ถอดใบไหนออกมาก็สวยหมดเลย ใบใหญ่ๆ สวยๆ น่าปลูกไว้หน้าบ้านค่ะ แต่อันเนี้ยอยู่หลังบ้าน น่าปลูกโชว์มากเลยค่ะ เนี่ย ได้ต้นเดียวไปคุ้มเลยค่ะ ใส่กระถางใหญ่ๆ ปรุงดินดีๆหน่อย โอ้โห แบบ เป็นไม้ประดับหน้าบ้านสวยมาก ส่วนแบล็กเมจิกนี่ก็โต ขยายแบบไม่ คิดชีวิตเลยค่ะ ขยาย แทงได้แทงขยายได้ขยาย เยอะเต็มสวนไปหมดเลยค่ะ ต้นนี้อยากให้ดูนิดนึงแบล็กเมจิกอันนี้น่าจะเป็น ด่าง เป็นโรคหรือเปล่าไม่รู้นะคะ ด่างเหมือนลายมัดหมี่เลยเนาะ เนี่ยค่ะเขาจะโดนแดด นานๆหน่อยตรงนี้ ใบอื่นเขาก็จะดำ ส่วนที่โดนแดดเนาะก็จะดำ นี่ค่ะ ส่วนที่ไม่โดนแดดก็จะเขียวลายก็สวย สวยหลากหลายกันไปนะคะแบล็กเมจิกก็สวย แต่ก่อนใบใหญ่มากค่ะตรงนี้ ก็มีปลวก เดินทางมาเจอหน่อย ก็โดน อุปสรรค มีอุปสรรคกันนิดหนึ่ง ก็ตามสภาพกันไปค่ะ ไม่ได้ดูแลมากมาย ก็ตรงนี้ก็จะพามาดู ต้นนี้ค่ะ ยังแยกไม่ออกว่าเป็น Black Coral หรือ White Lava น่าจะเป็น Black Coral นะคะ แต่ยังไม่ดำ ถ้า White Lava เขาน่าจะมีเส้นคล้ายๆ กับแนนซี่ แต่เหมือนเขาจะเป็นแบบเรียวกว่าแนนซี่เนาะ เดี๋ยวมาดูกัน แต่อันนี้รู้สึกว่าเขาจะโต โตก่อน ยังไม่อวดลาย อันนี้จะเป็น อะไรนะ เลมอนลาม เลมอนลามต้นนี้ก็ได้มา 300 บาท ได้มาต้นเดียว ตอนนั้นยังรู้สึกว่าแพงอยู่แต่ก็อยากได้ ได้มาแต่ตัวนี้โห น่าจะ2 เมตรได้ค่ะตัวนี้ ถ้าได้ลงกระถางนะ กระถางใหญ่หน้าบ้านนะ สวยเหมือนกันค่ะ นี่ก็ปล่อยให้ไหลเขาแทงออกมา ทุกที่ทุกทางเลยค่ะ ยังไม่แยก เลมอนลามต้นนี้ยังไม่ได้แยกไหลไปไหนเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 6 ประมาณ 6 แล้วค่ะลูก ให้เขาโตอยู่ด้วยกัน ตามใจชอบเลย ข้างหลังนี่ก็ มีอัญชันค่ะ ที่บ้านคนอื่นเยอะแต่บ้านเรายังไม่มีเราก็ ถนอมไว้นิดนึงเนี่ยค่ะ เมื่อกี้เอาออกจากก้านนี้ ก้านนี้อะไรนะ น่าจะเป็นก้าน แบล็คโคลอนเนี่ยค่ะ เขาจะมาพันเกี่ยว ก็เอาเขากลับไปพันรั้วไว้ อยากได้ค่ะ อยากได้ต้นใหญ่ๆอัญชัน ประโยชน์หลายอย่าง เก็บดอกไปทำ น้ำ ต้ม อัญชัน น้ำสมุนไพรอะไรได้หลายอย่าง ต้องมีไว้ นี้ต้นกระชายก็มีไว้ค่ะ กระชายเอามาลง ฝังไว้ก็ขึ้น อันนี้เป็ดแดง ผักเป็ดแดงก็เก็บไปผัดหลายครั้งแล้วค่ะ ลงไว้ง่ายค่ะ ขยายไปเรื่อย ชมสวนวันหยุดกันนะคะ อันนี้ยี่หร่าใหญ่ ไว้แกงป่า เข้ามาก็หอมค่ะยี่หร่าชื่นใจ พริกไทยมุมโน้นก็สวย ขึ้นอยู่ แทงยอดขึ้นหาแสง สบายสบายค่ะ ไม่ได้บังคับกัน อยากไปไหนก็ไปเลย นี่พลูค่ะได้สมใจเลย พลูใบทอง เลื้อยขึ้นต้นน้อยหนาแล้วค่ะ น้อยหนายืนต้นตาย เลยเอาพลูใบทองมาเลื้อยสวยเลยค่ะ เขาขึ้นค้างละ เหมือนต้นน้อยหนาเป็นค้างเขาเนาะ เป็นร้าน นี่ เดี๋ยวเขาก็จะพันเป็นพุ่ม แตกเยอะค่ะ แตกเยอะ แตกเยอะเลยแถวนี้ อุ้ย นี่ค่ะ นี่เลยแถวเดียวกันนะคะเนี่ย แตกมานี่ นี่ตรงนี้ก็จะพันต้นแคมา เดี๋ยวเราจับมากลับมากลับมา ไม่ต้องไปไกล มาพันต้น ใบหม่อน มา พันมาต้นใบหม่อน อยู่ตรงนี้แหละ อย่าไปไกล <laughs> ประมาณนี้ค่ะ นี้พริกกะเหรี่ยงค่ะ สุ่มๆกันเข้า ก็สวยแข่งกันค่ะ พริกกะเหรี่ยงเนาะ สุกมาหน่อยนกก็มาจิกกินค่ะ ขาดครึ่งเลย ตรงนี้ อันนี้พริกขี้หนู พริกขี้หนู กะเพรา มีกะเพรา มี ใบแมงลัก ต้นแมงลักก็ มีต้นเล็กค่ะ เดี๋ยวจะขยายไว้ละ ลงกระถางไว้ค่ะ ลงกระถางแล้วเก็บกินง่าย นี่พริกขี้หนูเรา จาก2ต้นเป็นประมาณ10ต้นค่ะ เพราะว่าเราโน้มกิ่งนะคะ โน้มกิ่งล้มลงแล้วก็จะเป็นกิ่งขึ้นไป แล้วก็เป็นต้น ต้นขึ้นไป พอค่ะ ตอนแรกปลูก2ต้น โน้มกิ่งลงกลายเป็น แตกเป็น1 2 3 4 5 6 7 8 โอ้โห ต้นละ8กิ่งขึ้นมาค่ะ สวยค่ะ อันนี้ก็เป็น พริกแดงจินดาค่ะ นี่ เขาขึ้นมาตามธรรมชาติง่ายๆ เราก็เก็บไว้นี่ เป็น ลูกออกมาละ เป็นฝักเป็นเม็ด นี่ตรงมุมนี้ อุ้ย ตรงนี้จะมีย่านางค่ะ น่าจะเป็นนกคาบมาก็ได้ต้นหนึ่งไว้สวยแล้วค่ะ นี่ใบย่านางเอาไว้ต้มน้ำสมุนไพรกิน หมื่นปีไม่เท่าค่ะใบย่านาง เดี๋ยวจะทำใส่กระถางไว้เหมือนกันค่ะ เผื่อมี เพื่อนๆชอบ หายังไม่ได้ ก็จะได้แบ่งปันกัน มีใบหม่อนเราก็มีไว้เก็บใบ ต้มสมุนไพรแล้วก็ เลี้ยงหอยค่ะ เก็บไปเยอะแล้วค่ะ ใบคะน้าเม็กซิโก ก็มีต้นแคแดง แคแดงยอดเดี๋ยวเย็นนี้จะเก็บยอดไปลวกอะค่ะ อร่อยมากนุ่ม ใบเขาจะเปื่อย แป๊บเดียวก็เปื่อยค่ะ ไม่เหนียว ลวกกิน ผักพื้นบ้านมีประโยชน์มาก เอาในสวนเนี่ยค่ะ ไปลวกจิ้มน้ำพริก อร่อย